สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำใบขับขี่นะครับ ก็เดินเข้าวงสีเหลืองเลย อันนี้ก็คือสอบใบขับขี่ครับ อันนี้ก็คือรับใบขับขี่ก็คือ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว สมมติว่าเรากด คำว่าสอบใบขับขี่ก็จะได้รถคันนี้มานะครับ รถก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย แล้วก็ขึ้นรถ ที่ทำใบขับขี่ก็จะอยู่ตรงรูปตัวดีตัวนี้นะครับ ในแผนที่ที่ผม วงไว้เลยครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มขับรถ ต้องทำไงบ้างนะคุณบาซิน
ต้องขับไปตามจุดครับ แล้วห้ามชนแม้แต่นิดเดียว
อ๋อ จุดที่เราจะไปก็คือจุดยังไงอ่ะ
ย้ำ ห้ามชน เป็นรูปธงสีแดงในแมปครับผม
นี่เราจะไปจุดไหนก่อนเนี่ย
ไปเขาซ้ายล่างครับผม
อ๋อ จุด
แนะนำเลย
อันนี้ก็คือที่เขาจะไปเขาล่าง
จะเป็นจุดที่ยากที่สุด
อ๋อ เราต้องเน้นจากยากก่อนหรือว่ายังไงครับ หรือตามความสะดวกของคนอื่นครับ
เราต้องเริ่มจากจุดยากก่อน เพราะมันจะได้ง่าย
ก็ ตอนนี้ก็ขับรถมาตามทางเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นจุดที่ยากที่สุดในการทำใบขับขี่ แต่ถ้าเราผ่านจุดนี้มาได้ ตรงอื่นก็ง่าย
พี่มีคนถามว่า
ครับ ไม่อาย
มีช่างอยู่กี่เซิร์ฟหรอครับถ้าเอ้ยมีช่างอยู่กี่คนหรอครับทำไมไม่ on เลยลำบากแล้ว
บางทีเขาก็ on บางทีเขาก็ไม่ on ทุกคนมีภารกิจเหมือนกัน
ไม่ต้องสนใจมันไอ้เนี่ยปล่อยมันปล่อยมันไม่ต้องสนใจมัน รถมันจะพังจริงอะแต่มันบอกไปแล้วไม่มีช่าง
บางทีช่างไม่ว่าง ตอนนี้ก็ มาถึงนี่แล้ว
ตอนนี้ก็มาถึงทางขึ้นเขาแล้วนะครับ
ก็ค่อยๆขับไปครับ ไม่ต้องไปเฉียด ไม่ต้องไปชนอะไร ใจเย็นๆ
ถ้าชนก็ต้องกลับไปสอบใหม่
ตอนนี้ก็ค่อยๆขึ้นไปครับ ระวังทางด้วยนะ มือใหม่อาจจะไม่ค่อยชินเส้นทางนี้เท่าไหร่ แต่ว่าตำรวจคนนี้เขาชินเส้นทางนี้แล้ว เขาชำนาญ ในการขับขี่รถ
ถูกต้องแล้วครับผม
ถ้าเราไม่เซียนเราก็อย่าเร่งความเร็วเด็ดขาดนะครับ เรา
เราต้องขับช้า
ค่อยๆก ระช้าๆกระเตื้องไปทีละนิด นี่ก็ชมวิวระหว่างรอขึ้นเขานะครับ ก็เป็นภูเขาขึ้นไปเรื่อยๆ อืม เริ่มสูงขึ้นแล้วนะเนี่ย
ๆตรงนี้ก็จะเป็นโค้งหักศอกต้องระวังหน่อย
ใช่ ของอันตรายครับ จะซื้อประกันสุขภาพจากไหน ตัวเขาก็มีประกันสุขภาพไม่ใช่เหรอ
ปั่นจักรยานปะแล้วก็เครดิตได้ปะ
ไม่ปั่นจักรยานมาได้ไอ้นี่คะแนนสุขภาพไม่เกี่ยวกับประกัน
ใช่
อ๋อ
ไอต้องบอกเขาว่าตัวเขามีประกันสุขภาพอยู่แล้ว สมมติว่าตัวเขาเลือดเขาจะหมดใช่ป่ะ เลือดเขาเกินต่ำกว่าประมาณ20%อ่ะ แล้วประกันสุขภาพมันจะรีเลือดให้
อะไรนะพี่ ไม่ประกันสุขภาพมันซื้อจากไหนใบประกันอะ
ไม่มีขายครับ มีแจกเฉพาะผู้เล่นใหม่แต่ตัวเขาอะมีอยู่
มันไม่มีขายอ่ะ
แต่เขาไม่รู้ตัว ตัวเขามีประกันสุขภาพอยู่ เขาไม่ต้องพึ่งหมอเลยผู้เล่นใหม่อะคือเขาดูแลตัวเองได้เลย เลือดมันจะเด้งเต็มเอง
ตรงนี้ก็เลี้ยวขึ้นเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไป
ต้องมันมีถึงเวลไหนหรอคะพี่
ตามทาง
ใช้ได้ประมาณ50ครั้งครับ
ใช้ได้50ครั้ง ก็คือคนนั้นเขาใช้ไปแล้ว5ใบไง
ให้เขาดูข้างจอครับ ว่าประกันสุขภาพเรา
ผู้เล่นใหม่ได้ทุกคนใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงเขาเลย45ครั้ง เขาไม่ต้องเรียกหมอก็ได้
ถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า20ใช่ไหมมันถึงจะรีอะ
ใช่ครับ เลือดเต็มขึ้นมาเลยรสอาหารก็เต็มเหมือนกันครับ คือเขาไม่ต้องกินอาหารหรืออะไรเลย
แล้วเรา
ตอนนี้
แล้วเราก็มาถึงจุดแรกแล้ว
อุ้ย ในสุดเราก็มาถึงแล้ว
รับคะแนน200คะแนน
ได้มาแล้ว200คะแนนนะครับ ตอนนี้สุดยอด
ตอนนี้ก็ต้องลงอย่างระมัดระวัง
ตอนลงนี่ก็อันตรายนะครับ เพราะว่ารถมันจะไหล
ถ้าชนก็คะแนนจะหายไปเลย
สมมุติว่าถ้ามันชนแล้วคะแนนหายนี่เราต้องทำไงครับคุณบาซิน
ต้องไปเริ่มใหม่ที่จุดเริ่มต้นครับ
อ๋อแย่เลย
ไปรับรถมาสอบใหม่
อืม ต้องทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ลำบากเลยเราก็ต้องระมัดระวังดีๆนะ
Empty hearts and neon lights.
ความปลอดภัยเป็นอันดับแรก
They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight.
ระหว่างขึ้นกับ
Oh, I wanna run off and fly.
ตอนลงอันไหนอันตรายกว่ากันครับ
อะไรนะครับ
And I'll tell myself it's fine to be alone.
ระหว่างตอนลงกับขึ้น กับตอนลงอันไหนยากกว่ากัน
ลงครับผม
ลงยากกว่า
Just to find somewhere that finally
ใช่ครับ
Like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking.
เพราะว่าเวลา ลงรถมันจะไหลไปเลย
Oh,
อันนี้เราต้อง เหยียบเบรก
oh, oh, oh.
ค้างใช่ไหมครับ
The more I swim, the more I'm sinking.
เออใช่ครับ
Take me to a world of silver.
ใช่ต้องเหยียบเบรก
No more heartbreaks, tears, painkillers.
บ่อยๆแล้ว บางทีเบรกมันเบรกไม่อยู่ ก็จะตกได้
Take me somewhere unfamiliar.
ต้องเลี้ยงความเร็วให้ทัน
Bring me back to where we started out.
เคยมีคนพลาดตก เขาไหมครับ
เยอะแยะครับผม
โอ้โหอันตรายนะเนี่ย
Get me out of now.
ใช่ครับผมอันตรายจุดนี้มันเหมือนว่ามันเป็นจุดที่ยากที่สุดแล้ว ถ้าไม่ชำนาญจริงๆ
To where we started out.
ก็ ยาก แต่ถ้าคุณมีความ ยังไงอะถ้าคุณพยายามมีความพยายามสูงคุณก็อาจจะผ่านได้
ความมุมานะอดทน แล้ว ก็
To where we started out.
ระมัดระวัง เป็นอย่างสำคัญเลยครับ
La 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 la.
และย้ำนะอย่าใจร้อนนะถ้าใจร้อนคุณอาจจะตกเขาไปได้
Oh, oh.
อืม
Get me out of broken hearts and starting fights,
ตอนนี้ก็เริ่มแรงเรื่อยๆแล้ว ก็ใกล้จะถึง แล้ว
turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to
เริ่มโดนจับแล้ว
นี่ครับการขับ
find somewhere that finally feels like home.
ตก
Oh, oh, oh.
ทำไงดี
I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking.
ไม่รู้มาจากไหน
Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers.
เออไม่รู้ชื่อกู
Take me somewhere unfamiliar.
จำได้ว่ากู จำ
Bring me back to where we started out.
ตอนนี้เรากำลังไปที่รถที่สองนะ
ไปจุดที่สองครับจุดที่สองจะอยู่สะพานข้ามน้ำมือขวา
สะพาน
Get me out of now.
ก็ดูตามแผนที่นะครับธงสีแดงเป็นสะพาน ตอนนี้เรา
ครับผม
To where we started out.
กำลังไปทางอยู่
Get me out of now. To where we started out. Oh no.
นี่ครับขับมาอย่างเงี้ยครับจะง่ายกว่าถ้าเรามาขึ้นทางนี้มันขึ้นยาก
อืมเป็นทางลัดใช่ไหมครับ โอ้โหตอนนี้มาถึงจุดที่สองแล้วนะครับ ไวมาก
ก็มาถึงจุดที่สองแล้ว
รวมเป็น400คะแนนแล้วได้จาก
รวมคะแนนเป็น400แล้วครับ
โอ้โห อันนี้ชำนาญจริงๆถ้าไม่ชำนาญเขาทำไม่ได้นะเนี่ย สุดยอด
ก็อยู่แล้วอะครับ
อ๋อ network
อ้าว network
สักครู่นะครับ ตอนนี้ network น่าจะเกี่ยวกับการรีรถหรืออะไรสักอย่าง
ไม่ต้องบอกก็ได้พี่ไปตัดทิ้งก็ได้มั้ง
โอเค ไปได้
ไปตัดทิ้งก็ได้
อัดยาวไปเลยครับไปตัดเอา
ใช่
ตอนนี้ก็ น่าจะขับให้ออกจากป่านี้แล้วไปจุดไหนต่อครับ
ไปจุดที่3อยู่ที่ทางเข้าสนามบินเมือง LS ครับผม
อ๋อ เมือง CJ ใช่ไหมครับ
เมืองลอสแซนโตส
ลอสซันโตส อ๋อ ตรงสนามบินนะ
ใช่ครับผม
ก็ตรงนี้ ตรงที่ผมจิ้มเลยครับ ตรงนี้ ก็คือจุดที่3ที่เรากำลังจะไป ก็บางคนเขาก็บอกว่าทำยาก ทำไม่ผ่านสักที แต่ว่าผมว่าทุกคนก็ทำได้แหละ ตั้งใจทำดีๆนะ
ถ้าตั้งใจทำก็ทำได้ครับผม มันจะยากอยู่แค่2จุดแค่นั้นเอง ตอนนี้เราก็เข้าเมืองกำลังมุ่งหน้าเข้าเมืองลอสแซนโตส
ย้ำนะครับว่าต้องชำนาญจริงๆ
ครับช้าๆนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีรถสวนมา
บางคนเขาก็ขับผิดเลน เราก็ต้องระวังเป็นอันดับแรกเลย พยายามหักหลบให้ทันนะครับ ถ้าเขาชนเราปุ๊บเราต้องเริ่มใหม่ทันที ก็ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่3แล้วนะครับ ข้างหน้าเลย ก็ขับรถเข้าไป เย่ได้คะแนนเป็น600คะแนนแล้ว ก็ไปต่อครับ ยาวๆเรื่อยๆ จุดต่อไปเป็นจุดตรงไหนครับคุณบาซิน
จุดต่อไปจะอยู่เมือง LV ครับ ซ้ายอยู่ ใกล้ๆกับสเตเดียมครับ
อ๋อครับ
จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่คนเขาบอกว่าทำยาก
ตรงนี้ครับที่ผม วงไว้เลย
ที่คนเขาบอกว่าทำไม่ค่อยผ่านกัน
อืม
ส่วนใหญ่คนจะมาร้องเรียนเรื่องทำใบขับขี่จุดนี้แหละครับ
เดี๋ยวเราจะสาธิตให้เขาดู ว่าตรงนี้เราจะแก้ผ่านไปยังไง พวกเราเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้แหละมันไม่ยากเกินไป
ใช่มันไม่ยากเกินความสามารถของคนเราหรอก เก็บเงินยังไงครับ
โอ้
นี่ใจดีเนี่ยรับส่งคน
คนไทยอะครับเขาแบ่งปันกัน เอื้อเฟื้อ
คนไทยต้องมีน้ำใจ
เผื่อแผ่ ถูกต้อง ตอนนี้ก็ มาถึงสี่แยกแล้วนะครับ ก็ต้องขับรถให้ถูกเลนด้วยนะ ควรขับรถเลนขวาไม่ควรขับสวนทางกับรถคนอื่นนะครับ เพราะว่ามันผิดกฎจราจร ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว จุดแดงๆข้างหน้าเราเลย
ใช่ครับ
ก็ เดี๋ยวคุณบัสซินจะสาธิตให้ดูว่าตรงนี้จะทำยังไงนะครับ
ผมจะบอกวิธีนะเราไม่ต้องเบรกไม่ต้องขับช้าเราขับพุ่งขึ้นไปเลย
โอ้โห
นี่มันจะขึ้นมา
แล้วรถไม่เป็นไรเหรอครับแบบนี้
อย่างง่ายดาย ไม่ครับ มันอาจจะขึ้นสะเก็ดไฟเล็กน้อยแต่มันไม่ทำให้รถเสียหายครับ
อืม โอ้ มันไม่ยากนะตรงนี้นะ
ใช่ครับผมมันไม่ยาก
เฮ้ยสุดยอด
คุณมัวแต่ไปขับรถช้าๆถอยขึ้นเบาๆนั่นแหละครับ
ตอนนี้เราก็ได้มา800คะแนนแล้วต่อไปเป็นจุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ความ เหลืออีกจุดหนึ่งครับผม
อืมตรงไหนครับเนี่ย
จุดนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายครับผม
แถว
เป็นทางจุดทะเลทรายครับ
อ๋อแถวแถวเขื่อนเหรอครับ
จุดนี้ก็ เกือบถึงเขื่อนครับผม
อืม
จุดนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าถ้าขับเร็วเกินไปก็อาจจะตกน้ำได้
เป็นจุดวัดใจใช่ไหมครับเห็นเขาว่ากันตรงนี้
ใช่ครับผม หรือถ้าไม่ตกน้ำก็ตกเขาเหมือน จุดแรกอะครับ
อ๋อ เราต้องมาเห็นภาพของจริงครับว่าเป็นยังไง เห็นด้วยตาตัวเอง ตอนนี้ก็สนามบินร้าง ก็จะมีตุ๊กตา drop ตามเมืองต่างๆนะครับ อย่าลืมไปเก็บกันได้ เก็บ
จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องมาทางข้างบนนี้หรอกครับ มัน
ครับ
มีไอ้นี่ เป็นเขตกักกัน
มันมีพวก สิ่งก่อสร้างมาขวางอยู่
สิ่งกีดขวางมันเยอะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ เริ่มจะถึงแล้วนะครับ
ใกล้จะถึงแล้วนะครับ จุดก็อยู่ข้างบนแล้ว
อือหือ โอ้โห อยู่ข้างบนเป็นแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผม จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อย หากพลาดก็ชนต้นไม้ได้ชนมันจะทำให้รถเสียหาย
อืม
แล้วเราก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นแหละ โอ้โห ใจหายวูบเลย ในที่สุดแล้วก็เก็บครบ
เก็บครบแล้วขั้นตอนต่อไปก็เหลือแค่ไปรับใบขับขี่ครับผม
อื ม พอมาดูคุณบาซินทำแล้ว ผมรู้สึกว่ามันไม่เห็นยากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ มันก็ไม่ยากหรอก แต่ ผู้เล่นบางคนอาจจะคิดว่ายาก
อ๋อ เราต้องใจสู้ ต้องอดทน แล้วก็ใจเย็น
คุณต้องมีความมุ่งมานะและวิสาหะอย่างเต็มที่ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดี
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ก็มาถึง อุโมงค์แล้วนะครับ ก็กำลังขับไปรับใบขับขี่
อุโมงค์นี้ถ้าเราไม่ปรับแสงในเกมก็อาจจะมืดนะครับ
อ๋อ
ผมแนะนำปรับแสงในเกมดีกว่า แล้วเวลาขึ้นเขาแรกมันจะได้ขึ้นง่ายเห็นภาพชัด เพิ่งสังเกต รถสอบใบขับขี่ไม่มีกระจกมองข้าง
<laughs> ตอนนี้ก็ข้ามสะพาน เรื่อยๆกำลังลงสะพานแล้ว
เห็นไหมครับว่ารถผมมันไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลย
อือฮึ
ผมทำได้เพราะคุณก็ต้องทำได้
ใช่แล้ว ผมเชื่อว่าคนอื่นก็ทำได้ มันไม่ได้ยากเกินความสามารถของคนเรา ตอนนี้ก็ค่อยๆลงนะครับ พื้นต่างระดับ มันเป็นเนินลงไป
ทางนี้เราไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่งนะครับผม
ตอนนี้ก็
เราต้องปล่อยไหลอย่างเดียวเลย
มาถึงจุดส่งรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาถึงจุด
ก็มารับใบขับขี่ที่เดิมนายทะเบียน
จอดรถแล้วลงมาแล้วเข้ามาที่นี่ รับใบขับขี่ เราก็จะได้ใบขับขี่มาแล้ว
เย่ในที่สุดเราก็ได้ใบขับขี่มาแล้ว เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ ขอขอบคุณที่ดูยันจบนะครับ ไว้ติดตามคลิปใหม่ๆได้ ที่ช่อง Silver Bullet แล้วก็ เพื่อนผมอีกคนหนึ่งบาซิน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย